สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเลิฟทอยนะคะ วันนี้ เราก็จะมารีวิวสกุชชี่ใหม่นะคะ ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีมาใหม่อีกนะ คืออันนี้ยังจ่ายเขาไม่ครบเลย ก็จะมีอยู่3ชิ้นด้วยกันนะ เป็นของไม่แท้หรอกรีวิวอันแรกกันเลยนะ ก็จะเป็นมาการองนะคะ ไม่สโลนะ แล้วก็ราคานะคะ มันจะเป็นของญี่ปุ่นหรือเปล่าแล้วก็ไม่แน่ใจแต่มันเป็นภาษาญี่ปุ่น แล้วก็เป็น Hello Kitty นะคะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรค่ะตังแผ่นก็ไม่ใช่ แล้วก็หมั่นโถค่ะ คือเราสงสัยว่าหมั่นโถ บางคนก็บอกว่าหมั่นโถ บางคนก็บอกว่ามัชเมลโล่นะ แต่เราคิดว่าน่าจะเป็นหมั่นโถอ่ะ เพราะเมื่อตะกี้เราพิมพ์ไปใน Google มันบอกอันนี้หมั่นโถ แต่ถ้าเป็นสีขาวๆเป็นแบบ เป็นเหมือนกับสีขาวๆที่มันแบบเป็นชิ้น เป็นวงกลม บางๆนั่นแหละ เขาเรียกว่ามัชเมลโล่ สีขาวนะ อันนี้ก็จะเป็นหมั่นโถนะ สโลนะ โอเคเดี๋ยวเราจะแกะกันเลย ก็มาแกะ มากระลองกันก่อน อยากแกะแล้วว่าแต่มันติดในตรงนี้ เราไม่รู้ว่าจะทำอย่างนี้ไว้เพื่ออะไร ไม่ออกด้วย ทำไงอ่ะ ก็ไม่เป็นไร นะเอาออกมาให้ดูแค่นี้ก็ได้ นิ่มมากนะ แต่ไม่สโลว์ ทุกอย่าง35 บาทนะ อุ้ย ไง ฉีกออกมา ฉีกออกมา เธอขยาย เนี่ยมันแกะได้แค่เนี้ย นิ่มมาก แต่เหม็นนะ ก็ต่อไปเป็นสกุชชี่ Hello Kitty นะ บางคนบอกรุนแรงไปป่ะ มันนิ่มมาก เป็นสีเหลืองนะ เหม็น ต่อไปเป็นหมันโถ ถุงอย่างเงี้ยแกะง่ายอยู่นะ แต่เราเสียดายที่มันเป็นถุงซิปล็อกไง มันว่าจะใช้อย่างอื่นอีกแต่คงใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าสกุชชี่ไม่น่าทำอย่างนี้เลยอะ ก็เดี๋ยววันนี้นะจะลงคลิปรีวิวสกุชชี่จากสำเพ็งด้วย เพราะว่าไม่ได้เอาลงเมื่อวานเน็ตมีปัญหา ก็ slow เป็นอันดับปานกลางนะคะ ไม่ได้ slow มาก แต่เนี้ยหอมที่สุดใน3อย่างแล้วกลิ่นคล้ายๆกับงาดำ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย